เอาบ่ให้ดินสุด มาเด้อมาเล่นขี้ดินน้ำยายนงเด้อ เดี๋ยวนี้ยอดวิวก็ มาฝนตกมาไว้ ไว้แล้วก็รักษาเอา สังว่าฝรั่งอีหยังทำใหม่ก็เบิ่งรักษาไปเรื่อยๆต้นกล้วยต้นหยัง งานเสริมเหมือนเดิมจ้า โอ้หน้าแร่หน้าดำเบิด นี่ตกลงมาฝนนะมันเนี่ย จะรับมือกับน้ำฝนได้อย่างดี เหตุงานไปน้ำคุดคุยกัน ไอ้กระซิบแน่นกระซิบสุดหมุน มื้อนี้ห้องฟ้าโปร่งใส ว่าเห็นต้นกล้วยเสยเขียวงาม หลายอันหลายอย่าง มันสิมีแต่แค่นี้ นี่หลายอันหลายอย่างเฮ็ดเกษตรก็ได้ ซาวครีเอเตอร์ทั้งหลาย นี่หลายอันหลายอย่างเฮ็ดเกษตรก็ได้ ซาวครีเอเตอร์ทั้งหลาย แบบเป็นธุรกิจ สั่งอ้อยสั่งมันหันก็เอออีกแนวหนึ่ง มันสับปะหลังก็อาศัย ยายนงสิขึ้นเวลาเมื่อนี้ขึ้นกดตะเวนก็สมือขึ้นสิบหกนาฬิกาไปด้วย ทำงานไปด้วย โอ้ กันดินทรุด กันดินทรุด ยายนงตีก่อน เฮ็ดงานไปน้ำคุดคุยกัน ใส่เรื่อยๆ ยายนงชิดตอกหลักไว้เป็นระยะฝ้ายนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างพี่น้อง หนึ่งเก็บน้ำไว้ทำเกษตรสองมีน้ำใช้นะขอบคุณท่าน เอ ไอ รับมื้อนี้ก็เพียงแค่นี้ละ ใส่น้าฝนบริปุกนะนั่น อ้อยนะก็ที่ปลูกก่อนน้าฝน ดินน้ำลมไฟมีประโยชน์หมดทุกอย่าง วันนี้ใหญ่นงก็สิมาเฮ็ดน้าฝ้ายอีกคือเก่า ไว้แล้วก็รักษาเอา จังว่าฝรั่งอีหยังทำใหม่ก็เบิ่งรักษาไปเรื่อยๆต้นกล้วยต้นหยัง ทางถึงนี่ก็เป็นไม้เลี้ยง เป็นไม้พะบงบงหวาน มื้อนี้ยายนงก็สิมาเฮ็ดน้าฝ้ายอีกคือเก่า ทางข้างล่างก็เป็นเตยหอม กระเทมาฮอดนี้ เอากระปุกไป ไปเรื่อยๆ ที่สร้างขึ้นมาด้วยมือตัวเอง นี่นะเขาเป็นเกษตรลุ่มลื่นเกษตรส่วนป่าเกษตรบนนั้นเกษตรสุดผล ขาย กันไปด้วย ทำงานไปด้วยสมก็ได้ ก็สิได้ไปคน อิฐมาใส่อีกเรียกของว่ามีดินก็อยู่บ่ได้ ดีทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์ทุก ได้แวะไปแวะมาก็มาเยี่ยมยายนงได้เด้อ อันนี้การถมนี่นะ ทางลมนี่ก็สิเป็นบ่อเตย นี่ไรอันไรยางเฮ็ดเกษตรก็ได้ ซาวคีเอเตอร์ทั้งหลาย ลงบุญอะไรให้มากมาย สวัสดีเด้อท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน และเพื่อนเพื่อนทุกคนที่เคารพ